ใครเห็นคลิปนี้แชร์ด่วนครับใครเห็นคลิปนี้แชร์ด่วนแชร์ไปด่วนๆเลยพี่ๆเชื่อผมแชร์คลิปนี้แล้วมีประโยชน์มากๆจะพาคุณมารับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านที่ร้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับและใครที่อยากขายของให้กับแบงค์เข็มเพชรคุณดูคลิปนี้ให้จบแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณคุณต้องดูคลิปนี้ให้จบใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์หน่อยสวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับอย่างที่แบงค์บอกนะครับหาก FC ท่านใดนะครับที่ดูแบงค์อยู่และเห็นคลิปนี้ฝากแชร์หน่อยได้ไหมนะครับฝากแชร์หน่อยนะครับเพราะว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากและเดี๋ยววันนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยเกิดจากอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับอยู่ไหนอยู่บนรถนะครับเมื่อเช้าไปบ้านลูกค้ามานะครับเมื่อเช้าไปบ้านลูกค้ามาตอนนี้กำลังจะเข้าร้านใครเห็นคลิปนี้แชร์ให้หน่อยนี่ผมแชร์ก่อนผมแชร์ก่อนเฮ้ยมันไม่มีใครเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนะทำไมมันไม่เห็นคอมเมนต์ทำไมมันไม่เห็นมีใครคอมเมนต์มันไม่เห็นมีปุ่มอะไรเลยวันนี้นะครับใครดูอยู่บ้างสวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวผมขอพิมพ์ก่อนมันขึ้นไหมอ่ะพี่ช่วยเม้นหน่อยสิมันขึ้นไหมเครื่องนี้ไม่ขึ้นเอาละสิเอาละสิเอาละสิแชร์ให้ก่อนแชร์ให้ก่อนไปเดี๋ยวจะรีบเข้าร้านนะครับวันนี้รีบเลยนะครับวันนี้จะรีบเข้าร้านเนื่องจากมีลูกค้ารอแบงค์อยู่ที่ร้านแล้วนะครับต่อมีลูกค้ารอแบงค์อยู่ที่ร้านเยอะเป็นจำนวนมากต้องพูดแบบนี้ตอนนี้ลูกค้ามารอเยอะมาก <coughs> ตอนนี้ลูกค้ามารอเยอะมากนะครับใครดูอยู่กดไลค์รัวๆใครดูอยู่กดแชร์ให้หน่อยมันไม่เห็นเลยมันไม่เห็นข้อความใครนะครับสวัสดีครับช่วยกันเม้นหน่อยนะครับสวัสดีครับพอดีเดี๋ยวจะรีบขับรถเข้าร้านนะครับเอาใครดูอยู่เม้นหน่อยขึ้นไหมอะนะครับข้อความไม่ขึ้นนะครับสวัสดีครับสวัสดี FC รับชมอยู่ไหนกันบ้างเอ่ยแชร์แล้วเอาใครเป็น FC ผมคนละหนึ่งแชร์ก่อนใครเป็น FC ผมคนละหนึ่งแชร์แล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยสวัสดีครับออกไปอัปเดตก่อนครับออกไม่ได้แล้วไม่ออกแล้วขอคุยก่อนได้ไหมนะครับใครที่ดูอยู่นะพี่จ๋าฟังแบงค์ให้ดีนะครับหากคุณมีของแบบที่แบงค์ตามหาผมไปแล้วนะขออนุญาตไม่ค่อยได้คุยเอาใครดูอยู่เม้นหน่อยเดี๋ยวจะกลับไปตอบให้นะครับใครดูอยู่เม้นให้ผมหน่อยเดี๋ยวจะกลับไปตอบให้แต่ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตขับรถไปร้านก่อนนะครับอีกสักพักเลยนะครับกว่าจะถึงนะครับเพราะเนื่องจากอะไรรู้ป่ะตอนนี้มี FC ของเราครับนำของมาขายที่ร้านเป็นจำนวนมากพี่ผมเชื่อเหลือเกินครับใครก็อยากขายของตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีผมพูดถูกปะล่ะเศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆนะครับมันไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยว่ะนะครับแต่หาก FC ท่านใดที่ดูผมอยู่นะพี่ๆฟังน้องนะครับแล้วคุณมีของที่บ้านเนี่ยคุณอยากขายคุณติดต่อแบงค์มาครับพี่ลองดูดินี่หน้าจอผมมันไม่ขึ้นเลยอะตอนเนี้ยนะครับใครดูอยู่ก็กดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับก็ถือว่าคุยเป็นเพื่อนกันนะครับ <coughs> นะครับคำถามจาก TikTok เช้านี้ไปซื้ออะไรมาเช้านี้ไปเช่าพระมานะครับ เช้านี้นะครับ ไปเช่าพระมานัดที่นะครับสายใต้นะครับ นัดที่สายใต้นะครับ ซื้อเสร็จแล้วก็เลยเดี๋ยวก่อนเข้าร้านไลฟ์สดบนรถเลยดีกว่านะครับ ขับเองใช่ไหมขับเองสิสวัสดีเมืองน่านครับ สวัสดีสุพรรณบุรีบ้านเดียวกันเลยนะครับ สาขา2เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ สาขา2อีกไม่เกิน1เดือนนะครับ สาขา2ไม่เกิน1เดือน มีใครดูอยู่บ้าง มีใครดูอยู่บ้างอ่ะพี่ๆบอกผมหน่อย ไม่มีใครดูเลยอ่ะ จริงๆวันนี้